คริสเตียนมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใด เพื่อทำงานหนัก เพื่อดูแลครอบครัวที่ตนรัก เพื่อหาความสุขส่วนตัว
นี่ เอ้ย
หรือเพื่อนัดกินเลี้ยงสังสรรค์
ฮัลโหลสวัสดีครับ อ๋อหนึ่งเหรอครับครับครับพี่ประการครับ อ๋องานเลี้ยงรุ่นเหรอครับ พรุ่งนี้นะครับ กี่โมงครับ อ๋อ1 ทุ่มตรงสถานที่แล้วครับ บ้านสวนนะครับครับผมครับ อ๋อตอนนี้พี่กำลังบินเครื่องบินอยู่นะครับ พรุ่งนี้1 ทุ่มเจอกันนะครับ ครับครับ สวัสดีครับเจ้าพรนะครับ
ต้องมีสักวัน
เข้าหนูลมเพลง
ต้องมีสักวัน ต้องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอ
ฮัลโหลครับ
ใครสักคนยอมทนร่วมทาง
ครับ อ๋อตอนนี้ผมกำลังทานข้าวอยู่ครับ
เธอที่หวัง ถึงแม้
ครับผม
ทุกอย่างยังดูมืดมน
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับเฮีย อ๋อของส่งครับพรุ่งนี้ส่งครับ
ขอ ยังมีเงา
น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมส่งได้ครับส่งได้
พวกเขา เข้ามาประปน
ครับผมครับผมส่งได้ครับ
ให้คอยกังวล
ครับ
เราออกพันธกิจกันเถอะ
คริสเตียนลำปางทั้ง4คนอายุเฉลี่ย 38 ปี คนหนึ่งรับราชการเป็นครู คนหนึ่งทำธุรกิจส่วนตัว คนที่3เป็นหัวหน้างานบริษัท คนสุดท้ายเปิดร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ทุกคนมีภาระครอบครัวที่ต้องดูแล 1 เดือนในการเตรียมชีวิต 2 สัปดาห์เดินทางไปทั่วลำปาง 13 อำเภอ 100 ตำบล จากเหนือจรดใต้ จากหมู่บ้านหนึ่งไปสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ด้วยเหตุผลง่ายๆ คริสเตียนมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งใด
เราจะเป็นหนึ่งคน 100,000 คนเพื่อจะนำ1 ล้านคนเชื่อพระเจ้า